อยากผอมไวใช้ 3 กฎเหล็ก 7 เทคนิคได้ผลแน่นอน ขอเสียงคนอยากผอมหน่อยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆเลยนะคะสำหรับเรื่องของอยากมีหุ่นดี มีหุ่นเฟิร์มและสุขภาพดี วันนี้เรามีสูตร 3 กฎเหล็กกับ 7 เทคนิคดีๆนำมาฝากกันนะคะ เพื่อให้พวกเราได้นำไปประยุกต์ใช้ดูนะคะ ยังไงก็ต้องมีหุ่นดีและสุขภาพดีแน่นอนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า 3 กฎเหล็กกับ 7 เทคนิคนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง กฎเหล็กข้อที่ 1 เป้าหมายต้องชัดเจน กฎเหล็กข้อแรกเลยคือท่านต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าอยากจะลดน้ำหนักไปทำไม เพื่อที่จะได้มีแรงบันดาลใจและความพยายามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เช่น บางคนอยากจะลดน้ำหนัก เพราะต้องการร่างกายที่แข็งแรง เพื่อที่จะได้อยู่กับครอบครัวไปนานๆ ไม่มีโรคร้ายมาคอยกวนใจ หรือบางคนต้องการลดน้ำหนัก เพื่อเรียกความมั่นใจในการใช้ชีวิตกลับมาเป็นต้น ดังนั้นท่านลองถามตัวเองให้ดีๆก่อนนะคะว่าเป้าหมายที่แท้จริงในการลดน้ำหนักมันคืออะไร เพื่อที่จะได้ใช้มันเป็นแรงผลักดันในการลดน้ำหนักให้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น กฎเหล็กข้อที่ 2 พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเทคนิคอยู่ตลอดเวลา ในช่วงที่ท่านลดน้ำหนักอยู่นั้น มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้ำหนักจะคงที่ไม่เพิ่มไม่ลด ซึ่งช่วงนี้เองทำให้ใครหลายๆคนถอดใจมานักต่อนัก ซึ่งนั่นไม่ใช่ทางออกที่ดีเลยนะคะ แต่ทางออกคือท่านต้องเปลี่ยนวิธีการลดน้ำหนักแบบใหม่ เช่น การควบคุมอาหารให้มากกว่าเดิม การออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นแล้วสำหรับการลดน้ำหนัก ท่านต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการอยู่ตลอดเวลา ห้ามถอดใจกลางทางเด็ดขาดค่ะ กฎเหล็กข้อที่ 3 ปรับการลดน้ำหนักให้เข้ากับชีวิตประจำวัน การลดน้ำหนักให้มีความสุขที่สุดคือ การปรับให้เข้ากับการใช้ชีวิตประจำวันของท่าน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องฝืนร่างกาย หรือฝืนธรรมชาติมากจนเกินไป ยกตัวอย่างเช่น บางท่านชอบเทคนิค IF หรือ Intermittent Fasting 16/8 ก็คือจะกินข้าวเช้าตอนประมาณ 10 โมง แล้วก็กินมื้อสุดท้ายตอน 18 นาฬิกา ซึ่งเวลามื้อเย็นก็จะเป็นเวลาที่รับประทานอาหารพร้อมกับครอบครัว ทำให้ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมากมาย แถมทำได้เรื่อยๆด้วย อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นนะคะ จบไปแล้วสำหรับกฎเหล็ก 3 ข้อ คราวนี้เรามาต่อกันที่ 7 เทคนิคที่จะทำให้การลดน้ำหนักของท่านง่ายขึ้นกันเลยนะคะ เทคนิคที่ 1 ดื่มน้ำให้มาก โดยปกติแล้วร่างกายของคนเราจะต้องการน้ำประมาณ 2 ลิตรต่อวัน ซึ่งตามสถิติที่ได้รับมานั้น คนไทยดื่มน้ำน้อยมาก ซึ่งอาจจะทำให้ไม่เพียงพอต่อการเผาผลาญภายในร่างกาย ฉะนั้นแล้วถ้าท่านต้องการลดน้ำหนักจริงๆ หมั่นดื่มน้ำเป็นประจำให้ติดเป็นนิสัย แต่ไม่ใช่ดื่มทีเดียว 2 ลิตรเลยนะคะ ค่อยๆจิบระหว่างวันก็พอ เพียงแค่นี้ระบบเผาผลาญภายในร่างกายก็จะทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วค่ะ เทคนิคที่ 2 พักผ่อนให้เพียงพอ ใช่ว่าโหมงานหนักจะทำให้น้ำหนักลดนะคะ ความคิดแบบนี้เป็นความคิดที่ผิดสุดๆ เพราะเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราพักผ่อนไม่เพียงพอ มันก็จะปล่อยฮอร์โมนที่ทำให้เราเครียดออกมา ส่งผลให้ร่างกายซูบซีด ไม่มีชีวิตชีวา แถมน้ำหนักขึ้นอีก ดังนั้นทางที่ดีท่านควรจะนอนหลับพักผ่อนให้ครบ 8 ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมส่วนต่างๆ รวมไปถึงระบบเผาผลาญก็จะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เทคนิคที่ 3 ดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน การดื่มชา กาแฟ หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนประมาณ 2-3 แก้วต่อวัน จะเป็นการช่วยกระตุ้นให้ระบบเผาผลาญของท่านทำงานได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งพอระบบเผาผลาญทำงานได้ดี น้ำหนักก็จะค่อยๆลดลงอย่างช้าๆ เทคนิคที่ 4 จัดการความหิวให้เป็น อย่าปล่อยให้ความหิวครอบงำจิตใจนะคะ โดยท่านอาจจะต้องจัดระบบความหิวให้ในร่างกายให้ดี อย่างเช่น ถ้าหิวมากก็อาจจะรับประทานผลไม้ตามไปเพื่อให้อยู่ท้อง อย่าปล่อยให้ท้องว่าง เพราะมันเสี่ยงต่อมื้ออาหารถัดไป หรือถ้าท่านกลัวหิวระหว่างวัน ก็อาจจะมองหาเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาลมาจิบจิบแทนเอาได้ เช่น ชา กาแฟ เป็นต้น โดยข้อสำคัญของเทคนิคในข้อนี้คือ อย่าปล่อยให้ตัวเองหิว แต่มองหาของว่าง หรืออาหารที่ไม่มีน้ำตาลมารับประทานแทนนั่นเองค่ะ เทคนิคที่ 5 ทดลองไปก่อน 30 วัน ข้อสำคัญในการลดน้ำหนักคือ อย่าใจร้อนเป็นอันขาด ฉะนั้นท่านอาจจะลอง 1 วิธีโดยใช้เวลา 1 เดือน แล้วมาดูผลลัพธ์ว่าน้ำหนักลดลงเท่าไหร่ สัดส่วนเล็กลงไหม ถ้าลดลงแสดงว่าท่านมาถูกทาง แต่ถ้าน้ำหนักคงที่ท่านอาจจะมองหาวิธีอื่นๆเข้าช่วย ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าร่างกายของคนเราต่างกันค่ะ จะให้ใช้วิธีลดน้ำหนักเหมือนกันทั่วทั้งโลกก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นมองหาวิธีที่เข้ากับร่างกายของเรามากที่สุด โดยให้ระยะเวลาของแต่ละวิธีประมาณ 30 วัน เพื่อรอผลลัพธ์นั่นเองค่ะ เทคนิคที่ 6 จัดการอาหารให้เป็น อย่าไปกังวลว่าต้องรับประทานอะไรดีถึงจะลด ต้องรับประทานกี่โมงถึงจะผอม ซึ่งนั่นอาจจะเป็นวิธีที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นัก ทางที่ดีท่านต้องรับประทานอาหารให้ครบ 3 มื้อ แต่อาจจะแบ่งจานอาหารออกเป็น 4 ส่วนคือ ผัก 2 ส่วน ข้าว 1 ส่วน และโปรตีนจากเนื้อสัตว์ 1 ส่วน ตบท้ายด้วยผลไม้ที่ไม่หวานมากอีกนิดหน่อย ซึ่งถ้าท่านรับประทานแบบนี้ นอกจากน้ำหนักจะลดลงแล้ว สุขภาพโดยรวมก็จะแข็งแรง เพราะได้รับสารอาหารและวิตามินที่ครบถ้วนนั่นเองค่ะ เทคนิคที่ 7 แบ่งมื้ออาหารออกเป็นมื้อเล็กๆ จริงๆแล้วร่างกายของคนเราต้องการรับประทานอาหารให้ครบ 3 มื้อ แต่สำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก แล้วอาจจะแบ่งจาก 3 มื้อเป็น 5-6 มื้อแทน เพื่อเร่งระบบเผาผลาญในร่างกายตลอดเวลา โดยแต่ละมื้อจะต้องลดปริมาณอาหารลงมา เพื่อให้ร่างกายรับรู้ว่าเรารับประทานอาหารตลอดนะ ซึ่งถ้าท่านทำแบบนี้เป็นประจำ ทำให้ท่านไม่หิวระหว่างวัน รวมทั้งกระตุ้นระบบเผาผลาญเป็นอย่างดี แถมได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการอีกด้วย แต่ขอเน้นย้ำว่าขอเป็นมื้อเล็กๆ และคำนวณแคลอรี่ให้ดีด้วยนะคะ หากท่านได้นำ3กฎเหล็กและ 7 เทคนิคไปปฏิบัติตาม รับรองได้เลยค่ะว่าร่างกายของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ไม่มากก็น้อย และที่สำคัญสุขภาพโดยรวมก็ดีขึ้นจนคาดไม่ถึงเลยค่ะ แต่อย่าใจร้อนคาดหวังว่าจะลด 10 กิโลภายใน 1 อาทิตย์นะคะ เพราะนั่นเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ซึ่งการลดน้ำหนักแบบ 3 กฎเหล็ก 7 เทคนิคนี้จะเป็นการลดแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ยั่งยืนและดีต่อสุขภาพในระยะยาวแน่นอนค่ะ บทส่งท้ายขอแถมอีกนิดนะคะ ถ้าอยากลดให้นานต้องรับประทานโปรตีน วิธีคิดที่ว่าจะลดน้ำหนักต้องงดอาหารนั้นผิดมหันต์เลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่ทำได้ไม่นานและเกิดอาการโยโย่นั่นแหละ จริงๆแล้วการคุมน้ำหนักที่ดีทำได้ง่ายมากค่ะ เพียงแต่เริ่มเลือกรับประทานอาหารที่มีโปรตีนชั้นดีสูง อย่างเช่น ปลา อกไก่ ไข่ไก่ และถั่ว อาหารเหล่านี้จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ เร่งระบบเผาผลาญ คุมน้ำหนักได้ยาวนานเลยค่ะ ลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ